สวัสดีค่ะ วันนี้ NongNangKorat ขอนำเสนอเมนูบ้านๆทานอร่อยนะคะ เมนูหมูย่างค่ะ แต่วันนี้เราจะย่างในเตาอบนะคะ หมูย่างอร่อยๆทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆหรือว่าน้ำพริกแซ่บๆนะ แล้วก็ข้าวเหนียวนุ่มๆ วันนี้เราทานกับน้ำพริกปลาทูค่ะ หมูที่เราใช้นะคะ เป็นหมูส่วนสันคอค่ะ ติดมันเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้ได้เนื้อนุ่มๆค่ะ เราก็จะหมักค้างคืนไว้ก่อนนะคะ นี่เราหมักไว้แล้วนะคะ โดยการหมักกับซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะคะ พริกไทยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เราทำแค่นี้นะคะ แล้วก็เราไม่ทานรสหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำตาลน้อยมากนะคะ เครื่องปรุงคือตามชอบเลยค่ะ หมักแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะหมักทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วมาย่างก็ได้นะคะ แต่เมื่อวานนี้พอดีเรามีเวลาเราก็เลยหมักแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เราใช้ถาดสำหรับอบนะคะ ปูด้วยฟอยล์ค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำมันโดนถาดนะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงค่ะ วางเนื้อลงไปบนตะแกรงนะคะ เราจะเปิด เราจะย่างด้วยไฟ ห้าร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ หรือว่าใช้โปรแกรมบอยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะย่างในช่องร่องกลางๆนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปในถาดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดควันค่ะ ย่างด้วยโปรแกรมบรอยนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งจะสุกแล้วนะคะ จะเริ่มเกรียมๆแล้วล่ะค่ะ ไอ้ตรงเกรียมๆเพราะว่าเป็นชั้นไขมันเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล เราก็ดึงออกมาแล้วก็จับพลิกค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราใส่น้ำหล่อเอาไว้เนี่ยจะทำให้ไม่เกิดควันเยอะนะคะ ไม่งั้นควันจะฟุ้งเลย เพราะมันน้ำมันเยอะนะคะ จะทำให้เกิดไหม้นะคะ การไหม้แล้วก็ควันจะออกมาเยอะมากค่ะ พลิกนะคะ แล้วก็ดันกลับเข้าไปค่ะ อบต่อนะคะ ด้วยบรอยเหมือนเดิมค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ อีก ห้า นาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ ถ้าไม่ใส่น้ำลงไปหล่อที่ถาดนะคะ รับรองว่าควันแบบออกมาแบบเหมือนไฟท่วมทุ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบเกรียมกว่านี้ก็จับยัดเข้าไปแล้วก็อบต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เกรียมๆเนี่ยคือเป็นส่วนที่เป็นชั้นไขมันนะคะ เราก็อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ หนีบออกค่ะ เหมือนแม่ค้าขายหมูปิ้งเห็นไหมคะ เขาจะมีกรรไกรคอยตัดส่วนที่เป็นดำๆออกนะคะ ที่แบบมันเกรียมๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ของเราเราชอบสีประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จัดการเอาไปชำแหละค่ะ ใช้กรรไกรหนีบตรงส่วนที่เกรียมๆออกให้หมดนะคะ หนีบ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 ไปเลย หนีบออกให้หมดค่ะ อย่ากินตรงถ่านเยอะนะคะ เราชอบอาหารปิ้งย่างก็ ก็จริงนะคะ แต่อย่าให้มันเป็นถ่านนะ พวกนี้มีผลกับ การเกิดมะเร็งค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เนื้อสวยๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะไปทำการหั่นค่ะ หั่นแล้วก็โซยโหลดเด้อ จับขึ้นเขียงนะคะ หั่นชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ ชิ้นหนาชิ้นบางชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ เอาตามชอบโลดค่ะ หืม หอมมากบอกเลย มันหอมยั่วยวนจริงๆนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จับใส่จาน ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆนะ โอ้ย สุดๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำน้ำจิ้มนะ เรามีน้ำพริกปลาทูอยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยเอาออกน้ำพริกปลาทูมาจิ้ม ปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่นึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เอาออกมาอุ่นนะคะ กินด้วยกันอร่อยมากค่ะ มากๆจริงๆ เราก็ได้เวลาหนีไปกินแล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูวิดีโอนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะติดตามคลิปต่อไปของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือว่าใครที่ชอบใจนะคะ สามารถกดคอมเมนต์ให้เราได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ